อ่ะสวัสดีครับสำหรับข้อนี้นะครับมันจะไม่ได้เหมือนข้อที่ผ่านมาข้อที่ผ่านมามันให้ฟังก์ชันของกราฟมาเลยแต่สำหรับข้อนี้เนี่ยมันยังให้เป็นแรงดันอยู่เราดูเอ๊ะเป็นแรงดันยังไงนะครับนี่ไงครับมันให้ออกมาเป็นปาสคาลนี่ครับอ่า คือมันยังมีความพิจารณาความหนา ของของคานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาความหนาของคานคูณมันเข้าไปให้มันเป็น แค่ฟังก์ชันอย่างนี้ก่อนนะครับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อน อยู่ในสองมิติก่อนนะครับ แบบนี้ก่อนนะ โอเค อ่ะทีนี้มาดูโจทย์เขาบอกว่า แรงแผ่กระจายนะครับซึ่ง ให้หน่วยก็คือ P เนาะ เท่ากับ แปดร้อย x ปาสคาลกระทำบนผิวด้านบนของคานที่โชว์ในรูป สี่ขีดห้าสิบ เอ นะครับจงคำนวณหาขนาดแล้วก็ตำแหน่งของแรงรับ ที่แรงนี้มันกระทำลงนะครับว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะ อันดับแรกอันดับแรกมาเรามาแปลงก่อนเรามาแปลงตัว นี้ให้เป็น ตัว ฟังก์ชันกราฟตัวนี้ก่อนก็ไม่มีอะไรครับเอาแค่ ศูนย์จุดสอง นะครับเอาความหนาของมันเนี่ย คูณเข้าไป ศูนย์จุดสอง สอง แปด สิบหก ก็ออกมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ นั่นเองซึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ จากหน่วยเดิมปาสคาลมันเป็นนิวตันต่อเมตรกำลังสองมันก็จะกลายเป็น หน่วยนิวตันเมตรนะครับ เราก็จะได้ ฟังก์ชันของกราฟตัวนี้ออกมาละ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ นิวตันเมตรกำลังสองนะครับอ่าแล้วคานก็ยาวเก้าเมตรนะคานยาวเก้าเมตรนะครับอ่าหลังจากนั้นทำยังไงเราก็หาพื้นที่เนาะ หาพื้นที่ เราจะใช้วิธีการ integrate ก็ได้หรือเราจะใช้ สูตรที่เขามีให้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบนะครับอ่ามันมาจากไหน หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็ความยาวมัน x นะครับเราก็ ความยาวมันเท่ากับเก้าเราก็เอาเก้าแทนเข้าไปใน x นะครับมันก็จะได้เป็นตำแหน่ง W ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งสี่ร้อยสี่สิบ คูณกับด้วยฐานก็คือเก้า คูณออกมาก็จะได้เป็นอะไรครับได้เป็น อ่านี่นี่นี่ได้นะครับ ได้เป็น เอฟ อาร์ นะครับ ได้เป็น เอฟ อาร์ เอฟ อาร์ เท่ากับเท่าไหร่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ นิวตันนะครับ หรือ หกจุดสี่แปด กิโลนิวตันนะครับ มาลงที่ตำแหน่ง ตำแหน่งไหนล่ะ ถ้าเราใช้สูตรเลยนะครับ ใช้สูตรเลยอ่ะกลับไปดูสูตรนะครับ ด้านยาวเท่ากับสองส่วนสาม b ด้านสั้นเท่ากับหนึ่งส่วนสาม b นะครับ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ด้านยาว ด้านยาวก็คือด้านนี้ ตำแหน่งที่มันลงก็คือ สองส่วนสาม b ก็คือเก้านะ คูณเก้านี่นี่นี่เก้านะครับ สอง สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สาม เก้า เท่า สาม สอง หก เท่ากับหก เพราะฉะนั้นระยะ x ตัวนี้เท่ากับหกนะครับ อ่ะก็มาจากสูตรนี้แหละครับ อืม หรือถ้าด้านนี้ก็คือห่างจาก ห่างจากด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นด้าน A แล้วกัน ห่างจากด้าน A เนี่ย เท่ากับหนึ่งส่วนสามนะครับ มันก็จะห่างเท่ากับสามนะก็หนึ่งส่วนสามคูณด้วยเก้าก็เท่ากับสามนะครับ อืม แบบนั้นนะครับ เราก็ได้หมดแล้วครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้สูตรนะครับ ใช้สูตรมันก็จะง่ายนะครับสำหรับสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม ครึ่งวงกลม มีสูตรจับสูตรใช้เลยนะครับ ไม่ต้องไปจับมัน integrate นะทำได้เหมือนกันนะ integrate ลองดูก็ได้นะครับ แต่มันก็จะใช้เวลานะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็สำหรับข้อนี้ก็พยายามแปลงให้เห็นนะครับจากแรงดันที่เกิดขึ้นหน่วยเป็นปาสคาลนะครับ แล้วก็มาลดฟังก์ชันเหลือแค่เส้นเดียว หลังจากนั้นเราก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยม พอเราได้รูปสามเหลี่ยม เราอยากหาพื้นที่มันก็ทำได้ง่าย เราอยากหาตำแหน่งลงก็ใช้สูตรไปเลยนะครับ แบบนั้นนะครับ ก็สองสิ่งที่อยากได้ เอฟ อาร์ ได้ได้ออกมา หกจุดสี่แปด ตำแหน่งนะครับ ได้ หก แล้วถ้าเราดูโจทย์ เราต้องดูดีๆนะ ว่าโจทย์เขาถามว่าเฮ้ยเขาจะ point location จากไหนนะครับ point location จากไหน อ่าอ่ะโอเคสำหรับข้อนี้อาจารย์เอาไว้เท่านี้นะครับ ก็ไม่ยากอะไรเนาะสำหรับข้อนี้นะครับ